คู่โพดบ่แม่นว่าเจ็ดแปดปีพุ่นบ่จังสิไล่แต่ก่อนเขาเจ้าปั๊มกกพร้าวพากันเขาเจ้าไปเอาแซวแซวเด้
โอ๊ยสมัยแต่กี้อั่น น้ำล้างครกลงไปบัดนี้ ยอดพร้าวลงแม่น้องไอ้ลวกไว้แล้ว สุดท้ายลงไป
ตำแห้งเด้อโป่งใส่บัดนี้จบ
ใส่น้ำบัดนี้
อืมใส่ใส่น้องบ้านเฮาก็สิว่าอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้ยวัยรุ่นก็มัก
กินซุปบักเขือนำกัน แกงยอดพร้าวจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงสีเช้าแดดซิมแซมบรรยากาศบ้านเฮาก็ยังหนาวอยู่คือเก่าเย็นจ้อยจ้อยอยู่ยังมื้อแลงโอ้ยคักโพดโพโลพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบางหม่องบางบ่อนก็สิลมแรงเนาะแต่ว่าบ้านเฮามื้อเช้านี้ก็ทันได้ลมแรงปานใดทางนี้ก็แม่น้องไอ้ครับกำลังเตรียมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินง่ายตอนเช้า
นี่จ้า แม่น้องไอ้จ้า
แดงใส่ง่ายมื้อนี้คือ
มื้อนี้ว่าสิอั่นต้มบักเขือซุป
ได้ข้างหม้อแล้ว โอ้
แต่ว่าบ่ทันได้ไปเก็บบักเขืออยู่พี่น้อง
โอ้บ่เกี่ยอันต้นมันนั่นติ
เห็นบักเขือมื้อนั้นงามงามซั้นเดะ ว่าสิซุปใส่ปลาทูก่อนนะซั้นดอก คือสิแซ่บ แล้วก็สิแกงอั่นยอดบักพร้าวอ่อนพี่น้อง
แกง ห่วยวางซั่นติ
เอ้ยบ่ได้กินง่ายง่ายเดะ
เอาก็ว่ามันหน่อไม้
ของสูงเดะมื้อนี้ แม่น้องไอ้ลวก
โอ
ลว้กสิแกงใส่อั่นกระดูกหมู
ลวกแล้ว ใส่ซี่โครงหมู
ลวกไว้ใส่ซี่โครงหมู บ่แม่นกระดูกหมูพี่น้อง
โอ้ย
ซี่โครงหมู
สูตรนี้ต้องลองแล้วพี่น้องเอ้ย
อื้อ แกงยอดบักพร้าวอ่อน
ปกติเพิ่นก็สิแกงคือกับอันนั้นหน่อไม้ติ
แม่น้องไอ้สิแกงแบบบ่อั่นนั่นมื้อนี้ บ่แบบหน่อไม้ดอก <laughs>
อันเราได้ใส่ยานางบ่นี่
ธรรมดาเพิ่นก็ใส่ล่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดแบบ
ใส่หมูบ่ต้องใส่ว่าติ
แม่น บ่ใส่ย่านางจ้ะ แกงแบบหวานหวานกินนี่แหล้ว
สิบ่คักปานหยังติว่าติ
บ่ได้กินมักง่ายเด้อพี่น้อง บักพร้าวต้นหนึ่งเนาะ
หวาน
สั่วสิได้
ได้ส่ำนี้ว่าติ
เออ แม่ม้วนตัด โอ๊ย ซั้นดอกบักพร้าวแต่เก่า เก่าแต่แก่แต่โบราณพู้นล่ะ เพิ่นมันสิอั่น ดินมันเซาะ น้ำเซาะพังหมด
ดินมันมันสิโคลนลงทับเล้าทับเรือนเนาะ
แม่น อืม
เอ้าแม่น้อยเตรียมของก่อน
ได้ได้ตัด ข้าวกัน
ไก่ไฟก็ไคอยู่เดะมันอุ่นเนาะ
<laughs> มาเฮ็ดอยู่นี่ว่าหยัง พอได้ตากแดดแหน่ เข้าร่มแหน่พี่น้อง ว่าอยู่พู้นหนาว
เย็น
อยู่ร่มบ่ได้มันหนาว
จ้าหวัดดีจ้าเก็บบักถั่ว
ถั่วหน่วยงาม
หน่วยงามงามจ้ะ อั่น ยามเราเก็บบ่ทันกินก็ใหญ่ หน่วยอวบขึ้นแต่ว่ามันก็กินได้อยู่
นั่นล่ะตำแซ่บ
มันพองามงามนี่ล่ะ
กินกับป่นกับแจ่วแซ่บเบิดล่ะบักถั่วหวานหวาน
เอ้า แม่น้องเอาบักถั่วไว้ให้แม่น้องไอ้นี่ไปหาเก็บผัก <laughs> มาให้แม่น้องไอ้เพิ่นอยู่สวนเนาะพุ่นไปไปรุ่น
เก็บบักเขือ เก็บบักเขือมาให้ต้ม ตั้งหม้อไว้ท่าแล้ว
บักเขือ
บักเขือเพิ่นนะแม่น้องไอ้ว่าเพิ่นหากาแฟกาแฟ โอ้ยเรื่องเพิ่นนั่นนอนหดคืออยู่อยู่เพิ่นหนาวบ่หนาว
นอนของห่ม หนาวบ่น้ำเย็นบักโคนไปใส่บักโคนนี่เด้น้อยๆนี่เด้ ไปแม่ส่วนไปเก็บบักเขีย
หลายตัวละบักเขียเนาะแม่น้องไอ้ปาด
ก็ถือว่าไหลพอดี
เอ้ยนี่
ต้มจะซุปอยู่ได้พี่แม่ตู้
ใส่ล่ะ
พี่ทางพี่
เอา
หาเบิ่งหน่วยเอา
เพิ่นเอาแนวมาตัดเอาแต่ว่าค่อยดึงเอาเลยเป็นจั่งใดหึ
โอ้ยดึงแห้งเลยค่อยบิดเอา
ค่อยบิดเอาเนาะค่อยธรรมดาแล้วเพิ่นเอาอั่น เอานั่นมาตัด
มีตัดมีกรรไกรมาตัดเอา
แม่นเพิ่นเอากรรไกร
พี่อยู่ฝั่งทางน้ำข่อยก็มีเด้อนี่ต้นนี่เตียนอยู่นี่
ปาด คือดกแท้เนาะพ่อใหญ่รุ่น
แม่น
เป็นนำผู้ปลูกอยู่เดะ
ว่าบ่สร้างแล้วมึงเห็นก็เป็นน้ำปูหดน้ำ
ห้อยเลานั่นอยู่ตั่ว
ฮะ
ห้อยเลาตัดใบมันออก
เด้อ
อืม เพิ่นว่าเอาใบมันออก มันก็สิจั่งสิเป็นโอ้คอยเก็บเอานี่บ่พ่อใหญ่รุ่น
แหน่น้ำมันนี่
เราเหลียวเบิ่งคักคักจั่งเห็นเดะมันมันบักเขือนี่มันอยู่ใต้
หลายอยู่
มันอยู่ทางใต้
อืม กินกับป่นก็แซ่บไปซุปก็นัว
แซ่บๆเป็นหยังนี่ไหมได้สิบ่พอแล้วบ่
หลายไป
มาเอาผักอีกก่อน
อีกน้อยก็ได้
ย้าน ย้านบ่ได้พอถ้วยติ
มาเตรียมแม่น ถ้วยสีใหญ่เนี่ย
อืม
เอาแม่ตู้เก็บไว้ข้าวกันจังเก็บผัก
เก็บก่อน ผักแต่แหน่เลาให้เด็ดอยู่บ่
เอาสิเฮ็ดจั่งใดกันสิลกเอาติ
ปลูก ปลูกใหม่ใหม่นี่แหม
ติ
เออเอาจักบ่หลายยอดเนาะ
โอ้บ่หลายยอดดอกพอดีไปใส่ซุปเขียนี่มันต้องเข้ากันเออน่ะ
นี่ ยอดงามงาม
สามสี่ยอดก็พอ
สองยอด
พอดีไปใส่หอมๆ
เอาสามยอดก็พอละเฒ่าให้มันป่ง
แม่น ทางนี้ก็เป็นผักชีกิน โอ้หลายผักหลายอะไรเนี่ยครับ
เอาผักที่กินก่อน
ผัก บ้านเฮา
ผักชีป้อมที่กิน
ผักชีกินแน่กำลังสิห้ามขึ้นดอก
ผักชีอั่น
ทางนี้ก็ผักชีลาว
ผักชีจีน ผักชีจีนนี่ปลูกยามหนาวนี่ มันเป็นง่าย
ชีลาว ก็ถือว่าหลายอันหลายแนว อ๋อมีตู้เก็บไว้จะข้าวกัน
เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อจ้ะ
พอหลายอันหลายแนว
มันหลายผัก
แม่น
ตัวที่ครบเราต้องเอามันครบ
นี่ก็ต้นหอม
เปิดเพลง หาเสียง
ใส่ด้วย
นะ
ช่วงนี้กำลังอันหาเสียง
หาเสียงว่า เพิ่นออกฮอดทุ่งนาเนาะเพิ่นว่าคนอยู่ทุ่งนาไป
นายกอบจ แม่น มันก็เป็นเส้นทางลัดเข้าอบตมันเด้บ่มันว่าทุ่งนาธรรมดาเด้ สำนี้ก็พอแล้วมีตัวปะ
จะเลื่อนอยู่เด้เนาะ
แม่น
พี่น้อง
ล้างแล้วเด้อล้างแล้ว
ล้างให้เรียบร้อยแล้วมันวะ
ล้างแล้ว
ไม่น้ำน้อยมันสิสุกหย่อนบ่ล่ะแม่
เอาติบักเขียมาหลายโพดติ
เจ้
อ่าสิสุป
ต้องใส่หลายๆคุยคำใหญ่ๆนี่บ่คักมันหยังติ
อ่าสิสุปมันนี่ติ
ย้านบ่ได้พอจานพะนะ
ครับ
เอากัน
กำลังหิวพอดีบ่ได้กินโดนแล้วแม่เมนูนี่แม่
เอ้มันสุกไง <laughs> สุปบักเขียหวานๆเนี่ยบักเขียบ้านเฮา
เออ แม่น
หวานคักเป็นหยังล่ะน้ำปลาแดกลงจักหน่อย
เอา น้ำมาเติมแล้วก็น้ำปลาแดกลงบ่
อืม
ถึกกินแต่น้ำปลาแดกก็ว่ามันคักตัว
สิเปื่อยอยู่ดิ เดี๋ยวนี่ล่ะเดี๋ยวมันก็เปื่อย
ไปเอาอั่น
พี่น้อง
ผักกะเดากันเด้อวัยรุ่น
ห่วยไปเอาไปเอามาเลย
อ่า
ผักกระเดา
ป่นกับซุปบักเขีย ป่นใส่อัน ปลาทู
ใส่ปลาทูใส่น้ำปลาแดกนี่ล่ะบ่ติ
พี่น้อง น้ำปลาแดกพอหน่อยลงไป
บางคนก็บ่มีเพิ่น
ต้มถ่าจนว่า อันนั้นน้ำบก
น้ำบก
<laughs> บ่หยังดอก
อืม
เอาใส่สินัวๆตวงๆลงไป
โอ้ยถือกินน้ำปลาแดกหอมห่วยๆ
หอมปลาแดก
อันโซกันอยู่เด้ว่า
อิหยังล่ะ
ต้นอินทผลัมนี่มันสิกินได้บ่น้อยอดมันแหมเนี่ย
กินได้บ่พี่น้องเฮ็ดแกงแต่ยอดพร้าว
เนาะ
แกงอันยอดอินทผลัมเนี่ยมันกินได้บ่ <laughs> บอกแหน่เด้อพี่น้องเคยกินบ่
<laughs>
<laughs> เห็นแต่แกงยอดพร้าว
แต่กี้อั่น ปั๊มลงตั้งว่าหลายต้นเนาะ
แม่นเราก็บ่ได้กิน
อยู่นี่ประมาณตอนนั้นปลูกใหม่ๆเพิ่นรุ่นนับเบิ่งอยู่
มันสิหวานคืออั่นยอดบักพร้าวบ่พี่น้อง ยอดอินทผลัม
เก้าสิบต้นพุ่นเด้
แม่น
สวนนี่เพิ่นรุ่นลงปลูกตอน เก้าสิบต้นโลกออก
พากันมารับจ้าง
อืม
รับจ้างขุดดิน <laughs> ได้หลุมละเท่าใดก่อยี่สิบห้าบาทติเหรอ
แม่น บ่แล้วหลุมละสามสิบบาท
ติ
เออ
<laughs> พากันมารับจ้างขุดดินเจ้าได้แพงพี่น้อง
หลุมละสามสิบบาทเพิ่นมีรุ่นจ้างตอนแอดมินเพิ่นนั่น จบพยาบาลใหม่ๆบ่ตอนนั้น
เพิ่นสิพาเฮ็ดสวนเพิ่นสิพาเฮ็ดสวน
สวนอินทผลัมปลูกไว้เบิ่งหน้าเพิ่นว่า
<laughs> รับจ้างเอาพู้นแหล้ว
ก็
ผู้ละหลุมผู้ละหลุม ซั่วสิขุดลงปลูกได้บ่แม่นปลูกอั่นตื้นๆเด้พี่น้อง <laughs> เลิกคัก
กว้างเจ็ดสิบ
อืม
ยาวมัน ยาวเท่าใดน้อโอ้เลิก กว้างเจ็ดสิบเลิกเจ็ดสิบ หลุมละสามสิบบาทแต่หลายปีแล้วพี่น้อง
สามสิบบาท <laughs> คนจนล้าพู้นแหล้วซั่วสิได้เงินสามสิบบาท
อืม โอ้ย
<laughs> มื้อละหลุม
เอา รอบักเขือเปื่อยพุ่นล่ะเฮาจั่งได้แกง ยอดพร้าว
ปลาทูลงนำแหน่พี่น้องบัดนี้ บักเขือเราสุกแล้ว
บางคนเพิ่นก็สิไปปิ้งเนาะ
แม่น
แต่นี่ก็สุกคือเก่าล่ะเอานี่ล่ะ
ด่วนๆนี่ล่ะเรา
อืม
ปิ้งมันจั่งหอม แต่ว่าเรา เครื่องแกงแม่น้องไอ้ พริกแห้งหอมแดงใส่หอมแดงหลายๆ หวานตื้มกันไปยอดพร้าวของหวานอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> แม่น
มันหอม
ยอดพร้าวหวานหอม ใส่หอมแดงเข้าไปอีก หวานตื้มอีก อ่ะให้ประตูแกะ ไปพุ่นตั้งพุ่น ตั้งอยู่ เอา ขึ้นทำไมพี่น้อง ออกก็ขึ้น ซี่โครงหมู ใส่พี่น้อง ขั่วใส่เครื่อง มันน้ำหอมจักหน่อยก่อน พี่น้อง
เนี่ยหมดก่อนติ
อืม
<laughs> ข้าแต่หนาวแต่สั่นอยู่นั่น
เนี่ยจ้ะ <laughs> นะแต่ว่ามื้อนี้อุ่นขึ้นแน่แล้วเด้ อุ่นขึ้นแน่แล้วมื้อนี้
สิได้อาบน้ำอยู่ดอกบ่นี่ติเฮ้ยจังได
<laughs> พออยู่อยู่เด้
ติ
มื้อนี้
โอ้ยอุ่นขึ้นมาแล้วก็สิได้อาบน้ำอยู่ติพี่น้องเอ้ยว่างหนาวสิว่างหันนี่อย่าสิบ่ให้ฟังดอกอยู่ว่าอีก
ก็ต้องเว้าหา หนาวหัน
<laughs> อืม
นะ น้ำปลาแดก
หน้ามนต์น่ะเมาเบิดพี่น้องเอ้ยแขนถึงน้ำถึงหยังก็บัดว่าเนาะ
ไป ทั้งแตกทั้งห้าวพี่น้อง
อืม
เอาพี่น้องเด้อพี่น้อง
เอาออกแก่เออบ่แก่แท้
หือ
อันอันนี้แนวแก่เออบ่เอา
บ่เจีย บ่ใส่ชูรสหลายดอกมันหวานแล้ว
อืม
ใส่จักหน่อย
ใส่พอตัวเจ้าของไว้
แม่น
ปกติอั่นมันก็หวานอยู่แล้วเนาะอันนี้เนาะ
แม่น
โอ้หลายปีแล้วเดะที่บ่ได้กิน
เกลือนิดหน่อย บ่ได้กินมักง่ายแล้ว
แม่น อันกู้ข้าวโพดก็บ่แม่นว่าเจ็ดแปดปีพู้นบ่ยังสิไล่แต่ก่อนเขาเจ้าปั๊มกกพร้าวพากันเขาเจ้าไปเอาแซวแซวเดะไป
โอ๊ยสมัยแต่กี้อั่น อั่นไฟฟ้าเข้า ไฟฟ้าเข้าบ้าน บ่มี มีไฟฟ้าใหม่ใหม่สมัยแต่กี้ต้นพร้าวนำบ้านเต็มเนาะ
เขาเจ้าปั๊ม
อยู่หน้าบ้านเรานี่ โอ๊ย พ่อเซียงปลูกไว้ มีแต่ต้นพร้าวพี่น้อง
หาอะไรจนว่าบ่อยากพู้นแหล้ว
บัดนี้ อั่น ไฟฟ้าเข้าดับหมด ปั๊มหมด บ่เหลือ
อีกอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็บ่ใคร่ให้อั่นอยู่นำบ้านใกล้บ้านใกล้เรือนต้นบักพร้าวเพราะว่ามันหล่นใส่สังกะสี
มันสิหล่นใส่คนติ
ข้อยเว้าให้ฟัง
แม่น
สมัยก่อนนี่ผู้เฒ่ามักปลูกไว้เรือน
อืม ปลูกไว้เรือนเต็มเดะเนาะ
แม่น นำสวนเดี๋ยวนี้มันก็บ่ค่อยมีปานใดดอก ก็ปลูกไว้ห่างห่าง
แต่ว่าอยู่ได้จั่งใด
หือ
อั่นก็แข็งแรงมาอยู่เดะผู้เฒ่าผู้โถก็ดาย
เอ้า
เอา
อั่นคอก อั่น ควายก็เอาไว้ อั่น
ใต้ล่างเรือน
ใต้ล่างเรือนนั่นแหมนอนเทิงนั้น
โอ้ยมัน
ข้อยมาคิดเดี๋ยวนี้ข้อยว่าเอ้า อีพ่ออีแม่พาอยู่ได้จั่งใดซั้นดอก
โอ้ยอยู่ได้จนว่าเฒ่าปานนี้แล้วเนาะ
คอกควาย คอกควายมันก็บ่ได้เป็นพิษหยังเดะล่ะ
สมัยกี้มันเป็นขี้ขโมยลักงัวลักควายแต่สมัย
เออ
เออ
สี่สิบ
นั่น
ห้าสิบปีก่อนพู้นเว้าไปเนาะแต่วัยรุ่นบ่ทันเกิดก็ว่าได้เกิดแล้วล่ะวะ
นอน ส่องลงมาใต้ล่างแล้วควายแซวๆอยู่แหม เอ้า แต่อยากหัวแท้ซั้นดอก
แต่กี้มันก็บัดบัดว่าล่ะ
บรรยากาศติ
อืม
<chuckles>
ได้เฝ้างัวเฝ้าควายยามมื้อแลงเพิ่นก็ไว้นำใต้ลุ่มใต้ล่างย้านขี้ขโมยมาลักไปซั้นแหล้ว ซุมื้อนี้เขาเจ้าปลูกนำทุ่งนำท่าก็ โอ้ย
ก็ยังคือเก่า
แม่นก็ยังคือเก่า
<chuckles> สมัยแต่กี้ขี้ขโมย
เพราะว่าตำรวจซุมื้อนี้ว้ายว่าแต่เอกอ้างแหน่เขาเจ้านำเอาคราวเดียวเท่านั้นล่ะหนีบ่ม้มก็บ่หวิดดอก
อืม
ถามว่าสิจับบ่เท่านั้นตั่ว
ฮะ
อือคราวเดียวเท่านั้นตั่วเพิ่นนำสืบเอา เจอสารวัตรแจ๊ะนี่คราวเดียวจบ <laughs> เว้ย เอฟ ซี เด้อไอ้วัยรุ่นนี่มักคักเลา
เฮ้อ ผู้ใดก่
อืมสารวัตรแจ๊ะโอ้ยสุดยอด
เพิ่นอยู่
สารวัตรแจ๊ะ
เพิ่นอยู่ไส
พู้นล่ะอยู่กรุงเทพสืบนครบาลนี่ปะโถ
อ๋อ สารวัตรแจ๊ะอืม
เก่งเก่งเทิงหล่อเทิงเก่ง
อืม
สุดยอด
แม่น้องไอก็เบิ่งอยู่
มักคัก อืมติดตามเลาตลอดตั่ว
สารวัตร อืม มาหาจับ อืม
อืมแต่ว่ามาเด้อสารวัตรมากินนำวัยรุ่นเด้อนี่
<laughs> กินเป็นบ่น้อสารวัตร
กินเป็นบ่
เพิ่นกินเป็นบ่ล่ะ
<laughs> กินแกงยอดบักพร้าวเป็นบ่น้อ
เออ เออ
<chuckles> สารวัตรให้จับแต่ผู้ร้ายโจรนั่น
อืม จับช้อนแกงไอ้
อืม
กินแกงอั่นยอดพร้าวนำหมู่วัยรุ่นเด้อมื้อนี้ติ
<chuckles> เข้าเครื่องเลยเด้อพี่น้อง น้ำล้างครกลงไปบัดนี้ อื้อ หอมห่วยๆ ให้กระดูกหมู
เจ้าฟดบ่บัดนี้เจ้าบ่ติ
ให้กระดูกหมู อั่น ซี่โครงหมูเปื่อยจักหน่อยก่อน ซี่โครงเราเปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้เอาอั่น ยอดพร้าวลงแม่น้องไอ้ลวกไว้แล้ว มันสิสุกแล้ว ยอดพร้าวลงไป คนจักหน่อยกัน เข้าเครื่อง
โอ้พ่อใหญ่เล่าขี่รถออกมา
ขับรถได้แล้ว
ตรงหน้าเด้
<laughs> เวินเวินแล้วเด้อพี่น้อง
เออ อืมแข็งแรงแล้วล่ะก็ดีขึ้นแล้วครับขอขอขอบคุณพี่น้อง ที่เป็นห่วง ว่าโอ้เป็นไดน้อยเฮียเสียงว่าบ่สบายก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเติบโตมื้อนี้เราขี่รถมาได้เราอยากมาแตะโดนแล้วพี่น้อง
มาตาม แม่น เอาขึ้นฮอดทงฮอดทาคือเฮาแล้วเนาะ
เลยคิดฮอด หนาวนำมื้อนี้อุ่นขึ้นเลยออกจากเรือนได้
อืม
หนาวผู้เฒ่าพี่น้อง ผู้เฒ่าหนาวคักหนาวแน่เลย
คนหนุ่มก็บ่หนาวปานใดตัว
คนหนุ่มติดต้องจำเป็นต้องออก เพราะว่ามันจำใจต้องเฮ็ดเวียก
<laughs> เอาเลี้ยงไฟขึ้นบ่โดนก็ได้กินดอก
เดี๋ยวไปขึ้นจักหน่อยกัน
มีซุปเขียถาเลยเฮา
เอาเดียว แป๊บเดียว ว่าซิมเดี๋ยวได้พี่น้องเลย คนผู้ใด
ยอดข้าวหวานเป็นหยัง
หวานคักพี่น้อง แซ่บแล้วจ้ะ นี่ ผักอีตู่เฮาสุดท้ายลงไป เจ้าแล้วเด้พี่น้องโอ้ฟืนเฮาก็ได้เนาะ มีการดีดี ดวดลงไป
โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย
จะแซ่บบ่
หอมห่วยๆวันบ่อยู่แล้วสดร้อนๆนี่คักอยู่เด้
ย่างแซ่บเนาะ
ร้อนๆหวานๆนี่เนาะ
พริกแม่น้องไอจีมันแล้ว
เมนูที่สองครับพี่น้องนี่
ซุปบักเขือจ้ะ
เมนูที่สองซุปบักเขือ
จีกับพริกใหม่ๆหอมๆ
ทางบน ทางบนเอิ้นเนียนเนียนบ่เหรอ เนียนบักเขือเพิ่นว่า
ซุปนี่ละจัง
ทางสารคามนี่เอิ้นซุปบักเขือซุปบักมี่
เป็นซุปพี่น้อง
แม่นแต่ว่าหน่อไม้เพิ่นสิเอิ้นเนียนหน่อไม้บ่หนอทางบนนี่หนอลืมถามเบาถนอมเนาะ
บ่าวถนอมกับลุงหยุด
แม่น
ตัวเพิ่นเป็นเขยอุบล
คือ คือสิเอิ้นเนียนเนียนหน่อไม้ซะ ก็บ่บ่ฮู้หรอกว่าเอ้ามื้อนี้เราซุปบักเขือ
หอมแดง จีน้ำกันจ้ะ ตามลงไป ให้มันหวานๆจังหน่อย ทั้งมะเขือทั้งหอมแดงเข้ากันมันสิหวาน
หอม
มันว่า จงไว้ถ้าซุปให้พอเสียงจักหน่อยดอกเราบ่กินพริกบ่ได้ช่วงนี้ ต้องบ่ใส่พริก
จงไว้ท่าพอนำเพราะว่าหั้นเฮ็ดนี่
แม่น จะซุปแบบบ่ใส่พริกให้ลานำ
เอาเนียนลงไปเฮาบัดนี้
ซุปลงไป
ตำแห้งเด้อฟงใส่บัดนี้จบเลยในงานนี่
เกียบ้านเฮาซุปหวานๆพี่น้อง เอาน้ำปลาแดกประตูของข่อยถิ่มติให้นี่
อืม
พี่น้อง
ยังอยู่
ยังบ่ <laughs> ติ
ยัง
ยังหน่อยก็มาใส่จักหน่อยนี่แม่เนาะ เพิ่นว่าซุปพอขาดเครื่องขาดกลางนี่สิแซ่บเดะเพิ่นว่าได้คุยกัน อันบักเขือนำ
คุยทีละเครื่องหน่วยโลดว่าติ
<laughs> เอาปลาทูใส่กันพี่น้อง ปลาทูใส่นำบัดนี้ เอาจังไว้กับผักเสียงนำ
ในตู้ก็ไก่ดิ ไก่หน่อยมากิน
มาปรุง น้ำปลา เอาน้ำมัน เอาถ้าพี่ข่อยเสียไปเสียแล้วพี่น้อง
เทลงรวดน้ำปลาแดก
<laughs> อยู่ดีๆเอาเติมลงไปจักหน่อย ลงไปน้ำปลาแดก ว่าบ่แหลกก็ยังหน่วยหนึ่งอีหลีตัวนั้น
อืม
<laughs> ตอนนี้แหลก <laughs> ที่ได้คุยตัวนั้น เดี๋ยวหอมลงกันบัดนี้ หอมผักชีจีนสะระแหน่ เนาะ ลงไป
หอมห่วยๆเนาะ
จะแซ่บคัก ที่เด็ดพี่น้อง ขาดบ่ได้ ข้าวคั่วลงไป คั่วหอมๆลงไป
กินกับขัวของรุ่นคือพ่อของเต้นแล้วซอยจุซกเล็กประสันเลยพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้กินซุปบักเขือไปก่อน
อืม
หอมข้าวคั่วกินซุปบักเขือไปก่อนพี่น้อง
โอ้ได้การแล้วหอดปันนี่เนาะ
ได้แล้ว
เอ้ยหอมของขัวห่วยพี่น้องเอ้ยเป็นตะคุยครับ
แซ่บแล้ว
สูตรนี้บ่ต้องซิม
บ่ต้องซิม แซ่บ หอมข้าวคั่ว
พี่น้องบ้านเฮาที่ว่าอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้ยพอรุ่นก็มักกัน ที่เราว่าแจกคือคนก็ข่อยอยู่ตัวดีว่าอยู่เด้เนาะ สืบนครบาลเพิ่นว่า
จานเดียว
นี่โอ้ยจะคุยคักพี่น้องเอ้ย
หอมหอมเด้พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยใส่บักเขือ
ซุปบักเขือ
ซุปบักเขือเนียนบักเขือนี่
อืม
แซ่บๆนำกัน กินง่ายนำกันนำพรุ่น ตอนเช้า บรรยากาศก็ถือว่าอุ่นขึ้นแล้วครับ นี่ไป
จานใหญ่ๆ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วครับ
ไป พี่น้อง
เวลาตักก็เด้อบัดนี้
แกงยอดพร้าว
ไอห่วยๆอยู่
บ่ได้กินง่ายๆเด้ กินของชั้นสูงบัดนี้
เห็นแต่
สูงอีหลี
อืมสูงจนอยู่สุดยอดพุ่นแล้วเนาะ
สุดยอด สุดยอดพร้าว อ้าวบ่หลายคนกินจานเดียวบ่หมดดอกมื้อนี้ได้กินหลายอย่าง
ปานใดแม่นอยู่
มาเด้อจ้ะบัดนี้ กินซุปบักเขียนำกัน ซุปบักเขีย แกงยอดพร้าวจ้ะ ทางนี้แกงแกงใส่ฟัก <laughs> พี่น้อง เอา ผักเข้ากระถาดใหญ่หนึ่งคือเก่าแล้วจ้ะ กินกับซุปบักเขีย มามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ซิมมันกันนะประตู
ก็สิซิม
ซิมหยัง
ซิมแกงยอดพร้าวนี่แล้วเนาะ
คุยซุปบักเขียให้ซิมแนว
อันนี้แล้วบ่ค่อยได้กินเด้
บ่ได้กินง่ายๆเด้เนี่ย
ปีละเที่ยวบ่ได้กิน
แม่นคันบ่ปั๊ม <laughs> ต้นพร้าวบ่ได้กิน
มีแต่งวดแต่นู่นแล้วกินซุซุปี
จั่งใด
แซ่บ เด้อพี่น้องให้กินข้าวนำกัน
มามาคุย เนียนเขียน้ำพรุ่นพี่น้อง
ยังที่เครื่อง
แกงยอดพร้าว
แซ่บจ้ะ
แกงยอดพร้าวบ่ได้กินมาง่ายเด้อคันบ่ปั๊มต้นพร้าว
อืมก็แม่นอยู่
เด้อ
หายาก
เคยกินจักเทียบ
หวาน
แกงหวานตัว ยอดอินทผลัมก็มันจะกินได้
อันนี้ก็หวานดีอยู่
มะเขือ
แม่น
คุยคำใหญ่เด้อไปยังรุ่นยานตะบ่อิ่ม ไปเก็บ เขียสดๆจากต้น
กินทีละอย่างก่อนเถอะ
ของน้องชายล่ะส่วนเดียวกินหมดปี
ป่นต้องมีผักหลายๆต้นเดียวกินหมดปีหั่นล่ะ เราตัดไปเรื่อยๆ
บักเขือข้างในบ่แม่นติ เขือข้างใน
คือหน่อไม้เนาะอันเพิ่นนี่เนาะ
อันนี้มันหน่วยขาวบักเขือหยังนี่
โอ้ หวานพอดีพอดี
ยอดพร้าว
อืมแม่น
เรา เราลวกออกนำรอบหนึ่งอืมธรรมดามันสิ อันนั้นมันสิหวานคัก
แม่นหรือไหม
อืม สำหรับผู้บ่มักหวานเกินไป
มันว่าลวก ลวกออกซะเกิน มันหวานโพด
เห็นอยู่น้ำตลาดทะเลมันลวกไปก็สิว่ามันหน่อไม้พุ่นเด้ ซุปบักเขือนี่คือทอดร้าน ร้านไส้หมู่มาเฮ็ดอัน ปิ้งย่างให้วัยรุ่นแต่กี้
กินหยังก็แซ่บเนาะ
แม่น
เล็กน้อยกินหยังให้กินก็แซ่บ <laughs> เพิ่นบอกแกกินก็บ่เอาแซ่บ
ยังหน่อยเขากินยังก็แซ่บดอก
เสียตำบักหุ่งให้กิน ข้าวร้อนๆซะแล้ว อุ้ยอยู่
จังวะ แกงหมูใส่ผักถึงไม่ตัว
อืม ลองไปผัก
ถมสวนเราคันมีน้ำก็สิได้ปลูกนั่นปลูกนี่อยู่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบาดาล สิมาเจาะบาดาลให้อยู่ อื่นนี่ติ
มือสองมือหอดติ
อืม
มืออื่นหอดอยู่ติเบิ่งทรง
อื่นบ่ ก็ต้องมีน้ำนำเด้หม้องมีน้ำสิพอ ให้พอแหน่เด้อ พอได้มีน้ำใช้น้ำปลูก
อืมต้องวาง
ก็คือว่าซื่อนี่
แล้วเนาะ
<laughs> วางแผนไว้
แจนี่แหม
น้ำสิอยู่หม้องใด
เขาคือว่าสิอยู่แจนี่
มันอยู่แต่นี่ก็ดีนะ
มันก็อยู่นำเรดาร์เพิ่นนั่นล่ะ
คันหม้องใดมีน้ำ
เพิ่นมีแนววัด มีแนววัด
มันหมุนแม่นบ่พี่รุ่น
แม่น
อืม
วัดหาน้ำ
โอ้มื้อนี้มันยังโพด
คุยเป็นหน่วยให้แซ่บเลยเนาะ
ทำเขาเครื่องเขาตังแล้วมันจะแซ่บ
อืม
ทำมุนมันบ่แซ่บ อ่า ป้ายังมาหลาย หัว เอา
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย ซุปเปอร์เกียครับ แกงยอดเผาใส่ซี่โครงหมูพร้อมแกงไก่ไอ้แกงฟักใส่ หมูครับพี่น้องโอ้มันเป็นแนวแซ่บๆจะได้เช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า